สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับพวกผมเบเดซาก้านะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาให้ทุกคนนะครับ แจกผมแจกเนี่ย อันเนี้ยในวงกลมนะครับ ไฟล์นี้นะครับ ที เอส เอ็ม track ซี ดับเบิลยู แอล underscore สี่ dot zip นะครับ โอเค เราจะมาแจกตัวนี้กันนะครับ ก็คือ ผมได้เอาตัวนี้ไปวางใน Google Drive เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปอีกทีนะครับ ผมจะมาสอนลงก็คือวิธีคือแตกไฟล์ก่อนนะครับ อันดับแรกแตกไฟล์ไปเลย คลิปมันอัดอยู่นะ โอเค แตกไฟล์ไปเลยนะครับ รอแป๊บ ครับนำกลมสีเขียวแล้ว เวลาแตกไฟล์แป๊บเดียว โอเค เสร็จแล้วนะครับ แตกไฟล์มาแล้วนี่ครับตัวนี้ครับ ที่มีเครื่องหมายถูกนะครับ ตัวนี้แล้วก็กดเข้าไปดูข้างในเลย อันนี้คือภาพสองอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว ผมมันเพ้นรถเฉยๆ ลบทิ้งไปเลยก็ได้ครับสองอันนี้ไม่เกี่ยว ของทุกคนไม่มีนะครับ หรือจะมีก็ลบทิ้งไปเลยก็ได้นะ ผมแค่เอาเพนรถเฉยๆนะครับ โอเค มันจะเป็นขึ้นมาห้าศูนย์หนึ่งใช่ปะ เปลี่ยนชื่อก่อนเป็นศูนย์หนึ่งเรามีแล้วเป็นของแอดออรถไฟไทยใช่ปะ เราใส่ไปเลยห้าแปดแปดก็ได้
อะไรอะ
มอดเฉยๆอัดคลิปลงอยู่
อะไร
ไม่อะไร นี่นะครับ
สวัสดีครับ
เราก็ย้ายนะครับ
ก็มาด้วยนะครับ
ย้ายไปที่ Android นะครับ Data
ขอตัว
เอ็ม สาม V Game นะครับ ไฟล์ User Data Original นะ ไม่ต้องหาศูนย์หนึ่งก็ได้นะวางใน Original เฉยๆนะครับ ส่วนของผมวางแล้วก็กดตก ถ้าใครยังไม่วางก็กดตกลงนะครับ กดตกลงปุ่มนี้นะ ปุ่มที่วงกลมสีน้ำเงินนะครับ วงกลมสีน้ำเงิน วงกลมสีน้ำเงินนะครับ โอเค กดไปเลยนะ แต่คนที่ยังไม่ลงนะ ผมลงแล้วก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ให้เปลี่ยนชื่อในข้อมูลของตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวหาแป๊บอยู่ไหนแล้ว ผมหาไม่เจอ โอเคช่างเหอะนะครับ ก็วิธีการลงก็มีแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรยากมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ